เริ่ม ถ่ายวิดีโอแล้วเหรอมั้ย
บอกตอนนี้ ด่านตรวจสบปราบ โดยการนำของร้อยตำรวจตรีที่นี่ ร้อยตำรวจตรีเฉลิมชัยเทพบุตรรตสายันปอนเป็นรตถวัน จากไทยและปิด ตรีสมพงศ์ จะเปิดการเปิดรถหมายเลขตเต่าทอทง7950กทมซึ่งล็อกซีลไว้ ซึ่งนายสมชาย มารุ่งเรืองได้เช่ามาจำนวน3 วันนะเช่าจากบริษัทนี้
เกรงใจว่าน่าจะมีของ
เกรงว่าจะน่าจะมีของผิดกฎหมาย
สงสัยฮะ
ขออนุญาตเปิดนะ เปิดนะแล้วเดี๋ยวก็อัดคลิปไปถ้ามีปัญหาอะไรเอาคลิปตัวนั้นไปให้ บริษัทเราดูเลย และนี่คือของเขาเสียใจเราเขาเสียใจ ยาทั้งนั้นมายัน
ฮะ
ฮะยาเหรอ
ยัดใช้กุญแจ
เอาใส่เลยครับใส่
ฮะ
ยาบ่ยัน
ถึงว่าแล้วมันเหลืออย่าง ของใครของเราไง
ของใคร
ไม่ทราบครับผม
เรารับจ้างขนแค่นั้นเหรอไง
ไอ้ยันปล่อยมือ นะครับล็อกเลยครับล็อกเลย
นั่งลงนั่งลง
เอาลงเอาลง เอาละไป แจ็คพอตแตกแล้วไอ้
พอแตก
เอาแล้วมันจะเหลือหาที่ไหนบ้า
มันเหลือจะใด
มันจะเหลือหาจะได้
เหลือหาจะใด
มา มาบิมแบบเดียวเปิดมา มาวัดมา
มาบนมา
ไม่ มา โอ้โหมันละเพิ่ม
นายรีบมา
มามา
เลย
มาแตกแล้ว มันจะเหลือไอ้ยันไปไหน
ยาบ้าเต็มลำรถเลยมาหาผมเร็วๆ
มามาเฉลิมชัย
ๆ
เดี๋ยว
ผมนำเรียนนายแล้วนะ
เริ่ม บัตรจะบันตัวมานี่
มานะนายนะครับครับครับ
นี่ครับ
มันไม่โคโท
นี่ครับนี่ครับ
มันเป็นรถเช่ามันว่าเซเว่นมันไม่ใช่เซเว่นนาย
ผม บอกว่าดับยันไล่หาจนถึงแล้ว
มาเลยมาเลย ผมก็อัดเทปว่าอัดวิดีโอบอกว่าผมอย่างนี้
มามา
มันสั่นสุดๆ
มันจะเหลือหาไปไหน
โอเคแจ็คพอตแล้วผมทำให้นายได้แล้ว
มันจะเหลือหาไปไหน
ครับ
สุดยอดสุดยอด
นายมาเลย
ดาบเฉลิมชัยขอนิ้วหน่อย
ยกนิ้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอามาหน้าเพ่ถ่ายรูปวิดีโอ
ไปหลัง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 
โอเคมันต้องงี้นี่ เอ็งไอ้พานี่
มามา
วัดเซเว่นยังไงอย่างนี้มันเช่ามา
เนี่ย
อยู่เนี่ยเดียวเนี่ย
เปิดเปิดนะ
โทษยัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะหวัน หวันนะเจ้าผมกล้า ครับไปให้เปิดเต็มหมดเลย